สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำปลาทับทิมทอดราดซอสสามรสกันครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมีเป็นพริกวันนี้ผมใช้เป็นพริกชี้ฟ้าแดงนะครับ กระเทียม รากผักชี พริกหวาน มะเขือเทศอันนี้หั่นเป็นเต๋าให้เรียบร้อยเลยครับ สับปะรด น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะขามเปียกเข้มข้น น้ำเปล่า และก็นี่เลยครับ ปลาทับทิม CP Aqua สดสะอาด รสชาติดี เคล็ดลับความอร่อยของเมนูวันนี้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ให้เรานำปลาทับทิมครับมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ขอดเกล็ดบ้างให้เรียบร้อยเลยนะครับ อย่างวันนี้ผมซื้อปลามาก็ให้ที่ร้านเขาทำมาให้เรียบร้อยนะครับ ให้เขาขอดเกล็ดแล้วก็ผ่าท้องควักไส้ออกมาแล้ว เดี๋ยวเราก็มาล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนครับ แล้วผมก็จะมี 3 เทคนิคการเลือกซื้อปลาทับทิม ให้ได้ปลาที่สดเนื้อละเอียดชุ่มฉ่ำให้เราสังเกตง่ายๆ 3 อย่างนี้เลยครับ อย่างแรกคือให้เราดูที่เหงือกปลาครับ เหงือกปลาจะต้องแดงไม่มีกลิ่นเหม็น อันนี้เราแงะขึ้นมาดูได้เลยนะ อย่างที่2ครับให้เราลองกดที่ตัวปลาครับ เนื้อปลาจะต้องเด้งกลับคืนนะ แล้วก็ไม่บุ๋มเป็นรอยนิ้วมือนะครับ อันนี้ก็จะแปลว่าปลาสดดีครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ ให้เราสังเกตดูที่ตาของปลาครับ ตาจะต้องใสไม่บุ๋มไม่ขาวขุ่น เพียงเท่านี้ครับเราก็จะได้ปลาสดๆเอาไว้ทำเมนูอร่อยๆแล้วครับ หรืออีกอย่างครับให้เรามองหาตาผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำ CP ก็ได้ครับ เพราะจะได้ทั้งความสดแล้วก็สะอาดแน่นอนครับ เสร็จแล้วก็นำปลาครับมาซับน้ำให้หมาดเลยครับ ใช้เป็นกระดาษทิชชู่อเนกประสงค์หรือว่าจะเป็นผ้าขาวบางก็ได้ครับ ซับให้ทั่วเลยนะครับ ให้หมาดๆเลย เวลาที่เราทอดน้ำมันจะได้ไม่ระเบิดแล้วกระเด็นเยอะด้วยครับ เสร็จแล้วก็ บั้งปลาเลยครับ บั้งให้ตามความต้องการนะครับ ใครจะบั้งแบบแผ่หรือเป็นคล้ายๆปลากระพงก็ได้ครับ หรือว่าจะ บั้งเป็นริ้วๆอย่างผมก็ได้ครับ ผมจะบั้งแค่นี้พอ สัก3บั้งครับ วันนี้ปลาค่อนข้างตัวอ้วนเลย นี่เลยครับ เสร็จแล้วให้เราโรยด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือว่าแป้งทอดกรอบหรือจะเป็นแป้งมันก็ได้ครับ แล้วแต่ที่มีเลยนะ โรยแค่บางๆพอครับ แปะๆให้ทั่วตัวปลาแค่นี้ก็พอครับ จะทำให้เราทอดปลาได้เนื้อฟูเหลืองสวยดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นครับ อย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทอดกันเลยครับ เสร็จแล้วก็นำปลามาทอดกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เราตั้งกระทะกับน้ำมันครับ วอร์มด้วยไฟกลางค่อนไปแรงนะครับ รอจนกระทั่งน้ำมันร้อนจัดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคสำคัญครับ จะช่วยทำให้เวลาที่เราทอดปลาเราจะได้ปลาที่กรอบนอกเนื้อฉ่ำในครับ แล้วก็ปลาทับทิมที่เราเตรียมไว้ครับ ตอนนี้ผมวอร์มกระทะกับน้ำมันไว้จนร้อนจัดได้ที่แล้วครับ เวลาที่เราใส่ปลาลงไปให้ระมัดระวังนะครับ เพราะว่าปลามีความชื้นเยอะน้ำมันจะระเบิดกระเด็นได้ง่ายครับ แล้วก็ ค่อยๆปล่อยลงไปครับ อย่าโยนนะเนี่ย รอให้น้ำมันร้อนจนเริ่มมีไอน้ำมันขึ้นหน่อยๆครับ แปลว่าร้อนจัดได้ที่แล้ว สังเกตง่ายๆเลย ใส่ปลาลงไปเลยครับ ใส่ปลาลงไปตอนแรกอย่าเพิ่งรีบไปคนหรือว่าขยับนะครับให้เราปล่อยรอไว้สักครู่นะครับรอให้หนังปลาเนื้อปลาเริ่มสุกเซ็ตตัวขึ้นมาก่อนถ้าเกิดเรารีบไปคนเร็วเกินไปจะทำให้ปลาติดตะหลิวติดกระทะไปหมดครับทำให้ดูไม่น่ารับประทานนะครับแล้วก็เวลาที่เราทอดปลาครับถ้าเกิดเราต้องการให้ปลาดูสวยงามน่ารับประทานครับให้เราใช้น้ำมันที่เยอะนิดนึงนะครับก็จะทำให้เราทอดปลามาได้สวยงามน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นครับ เนี่ยพอทอดมาได้สักครู่ครับปลาก็จะหลุดล่อนจากกระทะเองครับเนี่ย เราก็ปล่อยทอดไปได้เลยครับ ความแรงของไฟนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของตัวปลาแล้วก็ปริมาณน้ำมันที่เราใช้นะครับอย่างวันนี้ผมใช้กระทะใบใหญ่ปลาตัวค่อนข้างใหญ่ครับเราต้องใช้ไฟกลางค่อนไปแรงหรือว่าไฟแรงได้เลยครับ ให้เราสังเกตดูเอาครับ เนี่ยครับตอนนี้ผมทอดปลาด้านแรกมาได้ประมาณ5นาทีครับก็จะเริ่มเหลืองนะให้เราลองสังเกตไปครับเนี่ยยกขึ้นมาดู เริ่มออกสีเหลืองก็ใช้ได้ครับให้เราพลิกกลับหน้าได้เลยครับ เวลาพลิกก็ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะครับ แล้วก็ทอดต่อเนื่องครับให้ปลาสุกเหลืองกรอบดีเลยนะครับ อย่างเวลาที่เราทอดปลาเนี่ยเราใช้เวลาไม่นานครับปลาตัวขนาดนี้ใช้เวลาที่ประมาณ 8-10 นาทีก็จะสุกกรอบดีแล้วครับ ทอดไปเรื่อยๆเลย นะครับตอนนี้ผมก็ทอดปลามาได้ประมาณ 8-10 นาทีแล้วครับนี่เลยปลาก็จะสุกเหลืองกรอบได้ที่ดีแล้วปิดเตาได้เลยครับ นำขึ้นมาพักเสด็จน้ำมันเลยนะครับนี่เลย ดูสิ ปลาทับทิมทอดเราแบบ เนื้อฟูกรอบดูเหลืองน่ารับประทานมากครับนี่ น่าทานสุดๆครับ พักให้คลายความร้อนดีก่อนเลยนะครับให้สะเด็ดน้ำมันก่อนเลยเดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของซอสกันต่อเลยครับ เสร็จแล้วก็เครื่องที่เราจะทำซอสสามรสครับกระเทียมรากผักชีพริกชี้ฟ้าแดงครับอันนี้นำมาปั่นเลยนะครับผมใช้เป็นวิธีการปั่นเอาเลยใครจะสับปั่นหรือจะไปโขลกเอาก็ได้ครับ แล้วก็น้ำซอสนะครับถ้าเกิดใครอยากให้ออกรสเผ็ดหน่อยเราจะเพิ่มในส่วนของพริกแดงจินดาลงไปเพิ่มก็ได้เช่นกันครับ แต่วันนี้ผมทำแบบไม่เผ็ดครับใช้แค่พริกชี้ฟ้าแดงพอ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปปั่นเลยครับ ปั่นให้ละเอียดดีเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือทำซอสสามรสกันเลยครับก็พริกกระเทียมรากผักชีที่เราปั่นไว้ครับใส่ไปเลย ปริมาณเครื่องนี้ตามความชอบเลยนะครับอย่างวันนี้ผมทานผมชอบเครื่องแน่นๆหน่อยก็จะใส่เครื่องเยอะนิดนึงครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับใช้เป็นน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลโตนดก็ได้ครับหรือใครไม่มีใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็น้ำมะขามเปียกเข้มข้นครับ ตามด้วยน้ำปลาครับรสชาตินี้เราก็ปรุงปรับได้ตามความชอบเลยนะครับใครชอบทานรสชาติออกเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานมากน้อยแค่ไหนครับ แต่โดยหลักๆแล้วอ่ะปลาสามรสเราจะต้องออกเปรี้ยวหวานเค็มดันๆกันนะครับให้หวานนำนิดนึงครับแล้วก็เปรี้ยวเค็มตาม แล้วเปิดเตาได้เลยครับ ใช้เป็นไฟกลางๆพอนะครับแล้วก็ผม น้ำเปล่าเล็กน้อยครับ ล้างโถปั่นพริกลงมาให้หมดครับเสียดาย อันนี้ให้เราผัดเคี่ยวน้ำซอสเนี่ยครับจนกระทั่งพริกกระเทียมที่เราผัดเนี่ยสลดดีเลยนะครับจะออกกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติจะกลมกล่อมขึ้นครับจะไม่ทำให้แบบกลิ่นกระเทียมหรือว่ากลิ่นพริกอะไรพวกนี้มันโดดเกินไปครับ เราต้องใช้เวลาเคี่ยวนิดนึงครับเคี่ยวให้เดือดก่อนเลย เนี่ยครับพอน้ำซอสเดือดแล้วก็สังเกตว่าน้ำตาลละลายหมดดีก็ใช้ได้ครับให้เราลองชิมรสชาติดูก่อนได้เลยครับขั้นตอนนี้ ระวังร้อนนะครับ โอเคเลยถูกใจแล้ว อย่างที่บอกครับรสชาติเราจะปรุงให้ออก3รสนะครับให้ออกหวานเปรี้ยวเค็มตามครับ หวานนำนะเปรี้ยวเค็มตามทีหลังครับจะอร่อยเลยอันนี้ตอนแรกๆที่มันเพิ่งเดือดเงี้ยกลิ่นของกระเทียมแล้วก็พริกยังฉุนอยู่ครับให้เราเคี่ยวต่อไปสักครู่ครับเคี่ยวให้พริกกระเทียมสลดแล้วกลิ่นทุกอย่างมันจะเข้าเครื่องกันเองครับ ขั้นตอนนี้เราอย่าเพิ่งใส่เครื่องที่เหลือลงไปนะครับพวกพริกหวานหรือว่าสับปะรดอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าเราใส่ลงไปมันจะทำให้เครื่องพวกนั้นเละไปหมดครับดูไม่น่ารับประทาน ไว้ใส่ทีหลังได้ครับ ว่าใช้เวลาแป๊บเดียวก็สุกแล้วครับ แล้วสังเกตดูความข้นหนืดของซอสด้วยนะครับถ้าเกิดเราเคี่ยวไปแล้วซอสมันข้นงวดเกินไปเราก็สามารถเติมน้ำเพิ่มได้นะครับ หรือว่าเกิดมันใสไปก็เคี่ยวต่อได้ครับเพื่อให้ข้นขึ้น เวลาเคี่ยวตอนร้อนๆอย่าเพิ่งให้น้ำซอสเราข้นมากเกินไปนะครับเพราะว่าเวลาที่ซอสเย็นตัวลงเขาจะข้นขึ้นอีกเยอะเลยครับ ให้เผื่อไว้ด้วยนะ เนี่ยครับผมเคี่ยวน้ำซอสต่อมาได้สักครู่ครับทุกอย่างก็จะเข้าเครื่องดีแล้วครับสังเกตดูครับกลิ่นของกระเทียมแล้วก็พริกพวกนี้จะจางลงไปแล้วครับก็ใช้ได้แล้ว ผมก็จะใส่เครื่องที่เหลือครับ พริกหวานแล้วก็มะเขือเทศครับใส่ไปเลยปริมาณนี้ตามความชอบได้เลยครับมากน้อย ชอบเครื่องแน่นๆก็ใส่เยอะหน่อยครับ แล้วก็สับปะรดครับใส่ไปได้เลย3รสนี่ต้องมีเลยนะครับสับปะรด อย่างสับปะรดที่ผมใช้ก็จะเป็นออกหวานฉ่ำหน่อยนะครับไม่ได้เปรี้ยวโดดนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทานแล้วมันจะโดดครับไม่เข้ากัน แล้วก็ผัดไฟแรงต่อสักครู่เดียวครับ ซอส3รสเราแบบสีสันสวยงามน่ารับประทานมากครับแถมกลิ่นหอมสุดๆเลย เนี่ยครับพอเราเคี่ยวต่อมาได้สักครู่ครับทุกอย่างกลับมาร้อนแล้วก็สุกดีก็ใช้ได้ครับปิดเตาได้เลยสังเกตดูความข้นหนืดก่อนด้วยนะครับว่าข้นขนาดไหนผมเคี่ยวซอสข้นประมาณนี้ครับสังเกตดูว่าตอนร้อนๆจะซอสจะมีความใสครับไหลเป็นสายได้หน่อยๆนี่พอแล้วครับพอเดี๋ยวเขาคลายความร้อนหน่อยก็จะข้นขึ้นอีกเยอะเลยครับ นี่เลยได้ซอส3รสเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรานำไปราดกับปลาทับทิมของเราได้เลยนะครับ ก็นี่เลยครับปลาทับทิมที่เราทอดไปครับสิ เนื้อดูฟูกรอบเหลืองดูน่ารับประทานมากครับ นี่ก็ ซอส3รสที่เราทำไว้ครับนี่ ราดใส่ตัวปลาได้เลยครับตอนร้อนๆเลย กลิ่นซอส3รสนี่หอมดีมากครับน่าทานสุดๆเลย เสร็จแล้วก็ตกแต่งครับพริกชี้ฟ้าแดงครับหั่นซอยเป็นเส้นแช่น้ำไว้ แล้วก็ผักชีครับ เท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วปลาทับทิมทอดราดซอสสามรสครับ สีสันสวยงามกลิ่นหอมดีมากครับปลาเขาดูฟูกรอบน่ารับประทานสุดๆเลยครับ เสร็จแล้วก็มาลองชิมกันดูเลยนะครับ สิ ปลาแบบฉ่ำๆเลยครับ กรอบมาก นี่เลยครับ ลองชิมดูนะ เนื้อปลาทับทิมมีความกรอบนอกเนื้อในฉ่ำมากครับแล้วก็มีเนื้อที่เนียนละเอียดเรียกว่าละมุนที่สุดๆไปเลยครับได้ทานคู่กับน้ำซอสสามรสที่เราทำไว้นี่อร่อยเข้ากันแล้วก็ลงตัวสุดๆไปเลยครับเด็ดมาก สุดยอดไปเลยครับ สามารถหาซื้อปลาสดๆได้มาตรฐานจาก CP Aqua ได้ที่แมคโครโลตัสแล้วก็ตลาดสดชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ